แล้วกินอะไรอยู่คะ แล้วกินอะไรคะ ปากแดงแป๊ดเลย กินอะไรลูก อร่อยไหมคะ สตรอเบอรี่ นี่ไง หน้านี้มีสตรอเบอรี่สดนะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ลูกหยิบกินเองได้แล้วด้วยนะคะ เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อวานกินมะละกอค่ะ วันนี้แม่มีสตรอเบอรี่ให้ใช่ไหมคะ เอาสตรอเบอรี่กับอะไร อืมอ้ำใช่ อ้ำเลย แล้วลูกกินทั้งชิ้นแล้วเหรอ ปุญออกมาก่อน เดี๋ยวมันเข้าคอ เฮ้ย มันกินได้แฮะ เคี้ยวดีๆ เคี้ยว เคี้ยว ไหนแม่ดูสิ ทำงี้ เร็ว เคี้ยวเร็ว เออ เคี้ยวแบบที่แม่สอนอะเออ เคี้ยว เออ ดีๆ เคี้ยว อืม แล้วกลืนได้เหรอชิ้นมันเริ่มเทิมปุญ ไหนดูสิ เอาหมอกออกมาจากปากเร็ว เฮ้ย มันกินไปแล้วเว้ย เฮ้ย กลืนได้ด้วย โอ้ยลูก โอ้ใช่ ธรรมดาลูกบี้จนเละอย่างเงี้ย ถึงจะกิน เมื่อกี้ลูกกินไปทั้งชิ้นเลย เออ ดีไม่ติดคอ เอาเอาเอาขยำก่อน ขยำก่อน ขยำนะ ขยำนะ กัดนะ กัดนะ เออ กัดดีมากลูก กัด กัด เออ กัดนะคะ อืม อย่ากินทั้งชิ้นนะคะ อร่อยค่ะ กินโชว์เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ หน้านี้สตรอเบอรี่อร่อยมากค่ะ ปุญกินโชว์นะคะเนี่ย อือหือ กัดเป็นแล้วด้วยนะคะ มีฟันสองซี่ค่ะ ซี่ข้างล่างใช่ไหมคะ ไหนลูกโชว์ฟันสิ อุ้ย ลูกโชว์โชว์ฟันสิ นี่ค่ะ เอาไม่ใช่โชว์ลิ้น โชว์ฟัน โชว์ฟันเร็ว เร็ว วาย ไม่โชว์ค่ะ กินอย่างเมามัน อ๋อ อุ้ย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  เออ กัดก่อน กัดครึ่งชิ้น เออ ดีมาก ชิ้นนี้ลูกจับไม่ถนัดแล้วแม่แม่จับให้ อ่ะ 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 อ้ำ อ้ำ อืม อืม อร่อย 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 อ่ะ อืม อ้ำ อ้ำ ใช่ อ่ะ อ่ะ ส้มมั่ง ส้มนี่แม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันก็หยิบได้แล้วค่ะ หยิบเข้าปากค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะหล่นนะคะ ไม่ต้องไปตามเก็บเอามาให้กินค่ะ อ่ะ อืม อุ๊ย กัดนิ้วแม่เลยค่ะ ใช้ฟันกัดนิ้วแม่เลยค่ะ นะคะ อืม อร่อยไหมคะ อร่อยมาก ใช่ไหมคะ confirm ค่ะ หวานทั้งคู่เลย วันนี้แม่ได้ส้มมาหวานหวาน ส้มบีโอเลยนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ใช่ไหม อืม เออชอบสตรอเบอรี่มากกว่าค่ะ เออ ลูกจ๋า ช่วยกันสองมือมันยังตกที่นี่เลย อ่ะ อ้ำหน่อย อ้ำ อ้ำ โอ้ย กัดมือแม่อีกแล้ว